สวัสดีครับผม อยู่กับช่างอุ้ย วินซิ่งสลิงทองคำครับเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ ภารกิจกู้รถติดลมครับผม หมอลำใจเกินร้อยครับบอยสิริชัยครับผม อย่าลืมมาเบิ่งนะครับเด้อบ้านใกล้เรือนเคียงครับผมอำเภอรัตนบุรีครับผม บัตรละ120ครับผม แต่ว่าช่างอุ้ยมากู้รถครับผม บัตรดำเนินการเรื่องรถติดลมครับผม มานะครับเด้อ FC ครับผมบ้านไกลเรือนเคียงครับผม เบิ่งหมอลำน้ำกันครับผม นี่ครับผู้อยู่เบื้องหลังครับผม ครับผม ฝากนะครับเด้อช่องช่างอุ้ยวินซิ่งสลิงทองคำครับผม
หลายๆนะครับเด้อ มาตั้งเวที
นะครับผม บรรยากาศกาจังซี่แล้วครับผม สังกะสี กันด้านข้าง เริ่ม 80% แล้วครับผม แม่ค้าก็มาครับผม ถังน้ำแข็งก็มาครับผม สนับสนุนโดยครับผม โรงน้ำแข็งกรเดชครับผมรัตนบุรีครับสำนักงานใหญ่ครับผม นี่ครับผม บริการน้ำแข็งของเรานะครับส่งถึงที่ครับ ส่งถึงที่เลยครับพี่น้องครับ บริการยอดคุณภาพเยี่ยมครับ โรงน้ำแข็งกรเดชครับผม สนับสนุนโดยเฮียยงเงาครับผม คือเก่าแล้วครับผมสร้างอุ้ยครับวินซิงสลิงทองคำ ฝากน้ำพีน้ำนองครับผมติดลมตกสาตกคลอง สร้างอุ้ยซอยใดครับผม ครับพี่สวัสดีครับผม ครับ
รถวิ่นบ่ครับ
ครับผม ให้ดึงจากขั้นครับ
สามครับ
สองขั้นที่หนึ่งต้นฝุ่นขั้นหนึ่งฝุ่นข้างในฝุ่น
ขออนุญาตบันทึกภาพนะครับเด้อ ครับผม อัน ไอ้ให้ขั้นเท่าไหร่ครับ
โอ้ยแล้วแต่ไอ้ที่ว่าราคามาเลยผมบ่รู้กัน
ขอน้ำ6,500ได้บ่สามขั้น
เดี๋ยวผมไปคุยกับหัวหน้าก่อนแต่ว่า
ครับผม
เอาขึ้นได้ก็ มันตอนไหนมันก็สิได้จ่ายอยู่แล้วล่ะเพราะว่าผมก็ต้องได้ไปงานต่อ
ครับผมเพราะว่ามันต้องรีบบ่ขึ้นบัดนี้พวกแม่ค้าพ่อค้าแม่ขายเพิ่นสิมาได้เกะกะบริเวณเฮาสิเอารถไปครับผม
ไอ้จะพาไปใส่เด้อ
ครับผมผมรออยู่นี่นะครับเด้อ
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับที่รับข้อเสนอครับผม นี่ครับผมบรรยากาศครับพี่น้องครับ โรงเรียนบ้านดูตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์เด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งหมอลำกันครับมื้อแรงครับผม ครับนี่ครับสนามเด็กเล่นก็มีเด้อ หอบแขนลูกจุงแขนหลานมาเด้อพี่น้องเด้อ
คุณยายเล่นได้บ่ครับ
ครับผม
คุณยายเล่นได้บ่
บัตรละ120พี่น้องบัตรละ120ครับผม
อันคุณยายเล่นได้บ่ครับ
วางไหนบ่ครับ
อันสนามเด็กเล่นเนี่ยคุณยายเล่นได้บ่ครับ
อันคนใหญ่หาเล่นครับเพิ่นไก่เล่นกันครับผม
โอ้ยมาแต่เด็กมาเล่นเนาะให้สิไปหูเนาะ
มาครับมาพี่น้องมา นี่แหละครับบรรยากาศครับผม สร้างอุ้ยมารอบที่สองเลยครับผม มารอบแรกบ่เห็นหัวหน้าเพิ่นครับผม บ่เห็นหัวหน้าเพิ่นก็เลยกลับไปตั้งหลักใหม่ก่อนครับ มารอบนี้เห็นเวทีเลยเด้อพี่น้องเวทีหมอลำขนาดใหญ่ครับผม เสียบ่ไอ้ คนเหตุงานครับผมเบื้องหลังครับผม กองทัพต้องเดินด้วยท้อง กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับพี่น้องเอาให้อิ่มไอ้เอาให้อิ่มครับผม ครับผม นี่ครับผม มือแรงครับ อยู่นี่แหละครับผม บ้านดู ตำบลถาดอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับผม หมอลำใจเกินร้อยครับ ฝนตกแดดฮ้อนฟ้าห้องเพิ่งกระเรียนคือเก่าครับหมอลำคณะนี้ครับผม มาแล้วครับผม คันที่สองครับพี่น้อง
ทะเลมันนำมันน้อย
โรงน้ำแข็งของตะแกใหญ่เขาครับผม มาสนับสนุนงานนี้ครับผม เป็นน้ำแข็งสองรถครับแต่สอบเจ้าบาทผมโมโหเด้อพี่น้อง <laughs> ครับนี่ครับบรรยากาศครับบริเวณหน้าหาดหมอลำของเฮาครับมื้อแรงครับผม สร้างไว้ก็มาลากรถพร้อมเบิ่งหมอลำพร้อมครับ คันแนวขึ้นตอนนี้คือพระแนวขึ้นเนาะครับแต่เบิ่งหมอลำน้ำมูก่อน บอยสิริชัยใจเกินร้อยครับ มื้อนี้ได้ว่าจ้างให้ทีมงานสร้างโอ้ยครับมาทำการกู้รถขึ้นให้ครับผม รถติดลม3คันครับพี่น้อง นี่คือบริเวณหน้าห้างครับผม
ยกแน่ๆจักหน่อย
วางไหนไอ้
5,000จังซี่เอาเลย
เอาจาก6,000แล้วไปไหม
5,000นั่นล่ะ
เนาะมันก็อุ้ยมันต้องคือรถผมเป็นรถตีนนะครับมันต้องจ้างเทรลเลอร์ขึ้นมาไงไหม
5,500ไหม 5,500
เอาเท่านั้นละพอได้ค่าลูกน้องเลยไปเอา6,000จ้ะเอาเท่านั้นละบ่แม่นผมบ่ลดเด้ ลดอยู่
6,000กับ6,000
ครับผมขอบคุณหลายๆครับที่ไว้วางใจครับผม
แต่ว่าคันนั้นมื้ออื่นเช้าพุ่นนี้อ้ายจังสิได้เอาขึ้นให้เพราะว่ามันเป็นหลังเวทีแล้วเขาจัดของจัดหยังแล้วมันสิวุ่นวายนะ
ได้ครับ
มื้ออื่นเช้าแล้วอ้ายต้องมาดิ
ครับผม แต่ว่าคันขึ้นแล้วคือผมขอเงินเลย
ได้
ครับผม ก็แต่ผมก็เรื่องนั้นผมมาดำเนินการให้แท้ เพราะว่าผมบ่เฮ็ดให้เสียหน้าผมหรอกเนาะ ครับผม ขอบคุณหลายๆครับผม สวัสดีครับ